ท่ามกลางวิกฤตฝุ่น PM สองจุดห้า แล้วก็ aqi นะครับ สภาพอากาศ คุณภาพอากาศที่ไม่ดีนะครับ โดยเฉพาะภาคเหนือนะครับ ดังนั้นเพื่อเป็นการวัดคุณภาพอากาศ วัดสภาพอากาศดูค่า PM สองจุดห้า เพื่อที่เราจะได้ดูแลสุขภาพของเรานะครับ วันนี้ก็แนะนำโปรแกรมอยู่ สอง ตัวนะครับ เดี๋ยวมาดูเลยนะครับ ก่อนอื่นก็โหลดก่อนนะครับ ไปที่ Play Store นะครับ แล้วก็ใช้คำว่า Air นะครับ พิมพ์คำว่า Air เข้าไป มาแล้วนะครับ Air นะครับ มีอยู่ สอง ตัวนะครับที่แนะนำก็คือ AirVisual นะครับ กับ Air โฟร์ Thai นะครับ พิมพ์เข้าไปนะครับ โปรแกรมตัวนี้นะครับค่อนข้างดีนะครับ Air Quality AirVisual ตัวนี้นะครับ โหลดเข้าไปเลยครับ อีกอันหนึ่งก็คือ Air โฟร์ Thai นะครับ ตัวที่สองนะครับ คือตัวนี้ เนี่ยท่านผู้ชมครับ ของผมติดตั้งแล้วนะครับ ท่านผู้ชมก็กดติดตั้งตรงนี้เลยนะครับ สองอันนะครับ Air โฟร์ Thai แล้วก็ AirVisual นะครับ ตัวนี้นะครับ เนี่ยตัวนี้ครับ ท่านผู้ชมติดตั้งไปเลย ทีนี้มาดูโปรแกรมนะครับ ไปที่โปรแกรมครับ อันแรกเลยนะครับ มาดู Air โฟร์ Thai นะครับ เนี่ยครับ พอเข้ามาหน้าจอเป็นของกรมควบคุมมลพิษนะครับ ก็ดูอากาศได้สองแบบนะครับ รายงานสถานการณ์ PM สองจุดห้า กับสถานการณ์ควบคุมอากาศโดยรวม ถ้าเราเอาสถานการณ์ PM สองจุดห้า มันจะโชว์ตรงนี้นะครับ นะตัวเลขมันโชว์เชียงใหม่เลยนะครับ ประตูท่าแพเชียงใหม่เห็นไหมครับ คุณภาพ PM สองจุดห้า ค่าปกติคือ ห้าสิบ นะครับ ค่ามาตรฐาน ต้องไม่เกิน ห้าสิบ ถ้าเกินแล้วก็เป็นตัวแดงแบบนี้ครับ ทีนี้เรากดเลือกตัวนี้นะครับ ผู้ชมเลือกเป็น เป็นกรุงเทพ ปริมณฑล ภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง ตะวันตก ภาคตะวันออกภาคใต้นะครับ พื้นที่ตำบลหน้าพระลานนะครับ หรือว่าเอาภาคเหนือเนี่ยนะครับ เนี่ยก็โชว์ตั้งแต่กำแพงเพชร ตาก นครสวรรค์นี่ดีนะครับ สีเขียวนะครับ ไปสบายเลย เมืองน่าน เออ น่านดีหน่อย น่าน น่านดีนะครับ วันนี้พะเยา พิจิตรนะมันโชว์เวลา สิบห้านาฬิกานะครับ วัดเมื่อ สิบห้านาฬิกา ลำปางนะครับ ลำปาง ลำพูน สี่สิบหก สุโขทัย นี่มาแดงเชียงรายนะครับ เชียงราย แม่สายนะครับ แม่สายนี่แดงตลอดเลยนะครับ ปัญหาเยอะมาก เนี่ยช้างเผือกนะครับ ดูเชียงใหม่ ตำบลช้างเผือก ศรีภูมินะครับ เนี่ยนะท่านผู้ชมมาเลือกตรงนี้นะครับ แล้วตัวเลือกตรงนี้ดูเป็นแผนที่ก็ได้นะครับให้ดู โอ้ทะเลนี่สบายท่านผู้ชมดูสีฟ้านะครับ อากาศดีมาก สีฟ้าสีเขียวนะครับดีมาก เออมายุ่งตอนภาคเหนือนะครับ พอออกมาภาคเหนือแล้วก็เหลืองเลยครับ เนี่ยเหลืองแดงนะครับท่านผู้ชมดู ดูทั้งประเทศก็ได้นะครับ โปรแกรมนี้ดีนะครับท่านผู้ชม อย่างน้อยบ้านท่านผู้ชมอยู่ตรงไหนก็ดูตรงนี้ นะครับ ถ้าเป็นสีแดง สีม่วงนะครับท่านผู้ชมก็ ภาพอากาศไม่ดีก็ อาจจะซื้อแมสมาใส่นะครับ หรือไม่ก็มีเครื่องฟอกอากาศ ดูลูกศรตรงนี้ครับ ปรับค่าอีกแบบหนึ่งตรงลูกศร ดูแผนการขับเคลื่อนดาวน์โหลดสถานการณ์เป็นเป็นบทข้อความประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ตั้งค่า ตั้งค่าแชร์ แอปนี้ นะครับ ส่วนใหญ่ผมชอบมาดูตรงนี้ครับ โดยเฉพาะภาคเหนือเนี่ยมาดูตลอดเลยนะครับ แล้วดูข้างล่างนะครับ มันอธิบายนะครับ สีฟ้า คุณภาพอากาศดีมาก สีเขียวดี คุณภาพปานกลางสีเหลือง คุณภาพเริ่มมีผลกระทบก็สีส้มนะครับ สีแดงนี่มีผลกระทบนะครับ อันตราย อันนี้โปรแกรมแรกนะครับ ทีนี้มาดู AirVisual ครับ AirVisual ดูดีตรงที่ว่ามันสามารถระบุ พิกัดของเราได้เลยนะครับผู้ชม อย่างตอนนี้ผมอยู่เชียงใหม่นะครับ อยู่สันกำแพง มันก็จะบอกว่าเนี่ย แม่ภูคานะครับ แม่ภูคา Early Childhood นะครับ อยู่เชียงใหม่ไทยแลนด์นะครับ มันมันบอกมันบอกระบุได้เลยนะครับ แล้วก็มีคำอธิบายด้วยนะครับ แต่ตัวนี้วัดเป็น aqi ครับ Air Quality Index นะครับ นะครับ เป็นรายงานความแรงระดับคุณภาพอากาศด้วยคำศัพท์สัมพันธ์กับสาธารณะได้รับทราบ ศูนย์ถึงห้าร้อย นะครับ เป็นการวัดเนี่ย ถ้า ศูนย์ถึงห้าสิบ นี่ดีครับ ปานกลางก็คือ ห้าสิบเอ็ดถึงหนึ่งร้อย นะครับ ปานกลาง หนึ่งร้อยเอ็ดถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ เนี่ยไม่ดีต่อสุขภาพ ออก แดงๆนี่ก็ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดถึงสองร้อย ไม่ดีนะครับ ออกสีม่วงไม่ดีต่อสุขภาพ สามร้อยถึงห้าร้อย เป็นอันตรายนะครับ ออก ออกไปทางน้ำตาลนะครับ นี่มีคำอธิบายนะครับ ตัวนี้ก็ดีนะครับ สามารถที่จะดูได้โดย ระบุพื้นที่ได้นะครับ ตอนนี้ก็ดู นะครับดูเป็นแผนที่ก็ได้นะครับท่านผู้ชมดูภาคเหนือนี่โดนตลอดเลย ครับถ้าไปทางใต้ก็อากาศดีนะครับ ดูตรงนี้นะครับ นี่คือโปรแกรม AirVisual นะครับ AirVisual ก็แนะนำโปรแกรมให้ท่านผู้ชมได้ดูคุณภาพอากาศ อยู่สองโปรแกรมนะครับ ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมลิขสิทธิ์ร้อยแปด Channel หากชอบและใช่กดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับขอบคุณมากครับ